สบายเฮน้องๆสวัสดี มากันอีกแล้วลาวมากันอีกเช่นเคยมาเจอกับอีกหนึ่งสูตรซึ่งเป็นสูตรลูกศิษย์บังหมาดน้องเบียร์ ส่งมาให้บังหมาดดูไม่ได้ส่ง คุยกับบังหมาดแล้วก็ถ่ายภาพมาให้บังหมาดดูว่าเมื่อก่อนเคยทำว่าวตัวแบบนี้ แต่มันพังมันหักแล้วก็ทำกลับมาไม่ได้ ส่งสูตรมาให้บังหมาดดูนี่ ลักษณะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น ปีก138อก25หาง75ไม้อก65มาดูกันติดธนูพร้อมบินสูตรนกกระยางฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันทุกคน ดูกันว่าสูตรนกกระยางบังหมาด มันจะบินได้ไหมทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันปีกแคบเกินบังหมาดขึ้นได้เหรอ ดูทุกคนไป ได้ไหมไปแล้ว โอ้โหขึ้นดี โอ้นู่นดูทุกคนวิ่งแบบไม่หยุดไม่หย่อน บ้าไปแล้ว ปีกแคบ25อก25ยังขึ้น บ้าไปแล้วบังหมาด โอ้โห โอ้โห นู่น นู่นเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจอกับสูตรบังหมาดบอกแล้วอย่าให้บังหมาดทำน้องเบียร์น้องเบียร์บอกแล้วอย่าให้บังหมาดทำไม่เชื่อ เดี๋ยวบังหมาดจะเผยโฉมหน้าลูกศิษย์คนแรกของบังหมาดที่บังหมาดรับเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น และพามาประชันกับบังเอียดสักที ซึ่งบังหมาดสอนออนไลน์ยังไม่ได้เจอตัวเป็นๆเดี๋ยวคอยดูรอติดตามไว้ ซึ่งลูกศิษย์มาก็จะพิมพ์หรือว่าจะคอมเมนต์อยู่ว่าอาจารย์อาจารย์นั่นเลยครับคนนั้นเลยครับลองเข้าไปดูได้อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณมาก เดี๋ยวดูตัวนี้กันก่อนถ้าขึ้นดีแบบนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยน้องๆแต่ที่สำคัญโฆษณา อย่าข้ามน้องๆเจ๋งโอ้โห เหลืองชมพูสีส้ม ขึ้นดี ขึ้นเด่นธนูดังจริงเดี๋ยวหมัดพาไปดูที่สาย แอนโทนีเป็นผู้ควบคุม และเดี๋ยวพอให้แอนโทนีเล่นเสร็จ เดี๋ยวบังหมาดก็จะให้แอนโทนีเป็นผู้เอาลงอีกรอบ เพื่อฝึกความชำนาญ คือเราจะต้องฝึกทุกว่าวให้แอนโทนีเอาลงให้หมด เอาลงแบบถึงมือแต่ตอนนี้เรายังไม่เอาลงเพราะว่าเราเล่นสนุกสนานแล้วถูกใจ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกลัวตัวนี้
ยัง
แอนโทนีกลัวจะพ้นหัวเพราะมันวิ่งจะพ้นหัว
ใช่ ลาไป
<laughs> ตัวนี้ต้องถอยตลอดเวลามันวิ่งมันลาใบ
ดีกว่านะ
โอ้โห เอาไปแข่งปากพนังได้ไหม แข่งว่านกเป็นฝูงสูดปากพนังได้ก็ได้ เราไม่ต้องพูดเยอะน้องๆดูไปนั่นแหละนั่นแหละมันขึ้นปนั้นแล้วมันก็ขึ้นสบาย
ไม่ต้องซูมสักนิดก็เห็น
โอ้ ทุกคนดูเอาเลย ดูเอาเลย นี่สายนี่ตัวนี้มันควบคุมอยู่พยายามแม่มันพ้นหัวตัวนี้ว่าพอพ้นหัวตัวนี้ก็ควบคุม ตัวนี้กลัวมันร่วง โอ้ ดูนะวิ่งแปลกๆดูสายงอถ้าไม่เชื่อนุตัวนี้ถอยเริ่มถอยแล้วล่ะมันจะพ้นหัว
บนหัวแล้วนี่
<laughs> ไม่เป็นไรตัวนี้พ้นหัวก็ลองดูว่าอาการมันเป็นยังไงพ้นหัวก็ให้มันพลัดไปเลยให้มันร่วงเลยเราได้รู้ว่าอาการเป็นยังไง เห็นไหมพอพ้นหัวมันก็ ถ้ามันไม่เกี่ยวหัวมันก็จะขึ้นได้ต่อตัวนี้แต่ถ้าสายพันธงเกี่ยวหัวมันก็จบ เอาดึงสาย ดึงสายดึงสายให้เร็วให้เร็วให้เร็ว เห็นไหม นั่นแหละสุดยอดตัวนี้พัฒนาแล้วในการเล่น นั่นแหละพยายามดูไว้แบบนั้นเลยตัวนี้ ตัวนี้ต้องถอยก็ดูอย่าถอยออกไปกลางถนนนะตัวนี้รถชน <laughs> ตัวนี้ถอยจะหมดที่แล้ว เอาตัวนี้กลม ไม้บังมั่งเล่นอยู่คนเดียวให้บังหนุกมั่ง ไม่แบ่งกันมั่ง ลงมาแล้ว
ไอ้พื้ปล่อยสายไปนะ
ขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อน
วางปล่อยสายไปเลย
ขึ้นไปก่อนลมมันมั่วลมมันมั่ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวนี้ลมมันมั่วข้างล่างมันมีลมข้างบนมันไม่มี เดี๋ยวเราปล่อยสาย
นะเวียดนามเอาไม่ขึ้น
เอาไม่ขึ้นก่อน เพราะว่าลมมันมั่ว
เวี ยดนามไม่ขึ้น
ลมมันอยู่ข้างล่างน้องๆพอขึ้นมาข้างบนดู มันถึงจะนิ่งข้างล่างนี้มันจะวิ่งสวนวน วนรอบที่นี่เลย ถ้าใครไม่เชื่อ มาขึ้นกับบังหมาดดู
ถ้าเวี
จริงเห็นไหมสังเกตดูว่าวเห็นไหม
ยดนามยังไม่ติด
ไปนู่นลาวเห็นไหม ต้องให้ขึ้นไปข้างบนให้ได้น้องๆ
ปล่อยฮะ
เดี๋ยวคนตัวนี้ขึ้นได้แน่นอนแต่ต้องปล่อยสายยาวต้องหมัดปล่อยให้สายยาวยืบเลยทีเดียวเลยบุ๊บเลย นี่ตัวนี้ก็ยังมั่วๆอยู่เห็นไหมนี่ไม่โดนอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมลมตีไปนู่นอีกแล้วเมื่อกี้อยู่นี่ทุกคนตอนนี้ไปนู่น
ใช่
มันเป็นลมหวนอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นทางลมมาจากทะเล นู่นทุกคนทางลมช่องลมแล้วมาหมุนอยู่ในอ่าวเขาตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่อ่าวเราเพราะมันเป็นอ่าวเขา แล้วก็สวนตรงนี้เห็นไหม
มีลิงด้วย
โอ้ยเขาพัฒนาให้แล้วให้เรามาเล่นว่าว
ใช่
เป็นไงไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกับบังหมาดอันนี้สวนเขา
ใช่
มา โอ้
อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ไป
ไหนอะมันไม่ตกลมแล้ว
นั้น
มันไม่โดนลมแล้ว ลมไปนู่นแล้วเรา เอา ขึ้นไปก่อนลูกเดี๋ยวให้แอนโทนีดึงลงขึ้นน่าจะ10 นาทีลูก
โอ้5 นาทีแล้ว
ขึ้นน่าจะ10 นาทีลูก เดี๋ยวก็ว่าหาว่าว่าวหมัดไม่ขึ้นหลาว ดูลมตาตัวนี้โอ้ ขนาดว่าวตัวนี้ยังไม่ขึ้นดูลมตาเลยนู้
นั่นเวียดนาม
ลมมั่วเลยนู้
อ๋อบังใส่มั่วแล้ว สายมั่วแล้ว
มั่วเกินลมนี้
มึงอย่าให้สายมั่วนะ
มั่วตัวนี้บังเป็นผู้ควบคุมไม่ต้องกลัว
มีลิงด้วยอะบัง
มีเหรอ
นั่นตัวเล็กอยู่ในศาลา
ไม่ อย่า ไปถ่ายมันเดี๋ยวโดนหลาเรา ลิงก็ผูกไว้ โอ้โหไม่ขึ้นแล้ว เอาตัวนี้เอาลง
อย่า
เอาให้เร็วเลย เอาตายเอาลงอย่าให้ติดต้นไม้นะ เอา ไอ้ตัวนี้เอาลงทุกคนลม มันมั่วเอาลงก่อน ให้ถึงมือตัวนี้ดูดิฝีมือไหม เรื่อยๆเรื่อยๆดูดิตัวนี้ฝีมือไหมทุกคน ดูสิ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 ไอ้ตัวนี้ ดูสิไอ้ตัวนี้ถึงไหมถึงไหม เรียบร้อยตัวนี้แหก ลงยากทุกคนเพราะว่าลมมันหมุนหมุนมั่วๆโอเคน้องๆได้สำหรับคลิปนี้ก็ ลองให้ดูแล้ว ตามคำขอแล้วนะน้องเบียร์ ลูกศิษย์บังหมาดนี่ ลองแล้ว ตามคำขอเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงมั่ง กดไลค์สิน้องๆกดแชร์ไปเลย กดคอมเมนต์มา แต่อย่าเขียนว่าไร้สาระเพราะบังหมาดลงไปมีสาระสวยสำหรับคลิปนี้บังหมาดขอตัวลาไปก่อนน้องๆสบาย